พอส่องกระจกดูแล้วอะหน้ากูไม่เหมือนง้อดำๆปื้นๆกูอยากหล่อถ้าหน้าไม่มีฝ้าไม่ดำชีวิตกูคงจะดีกว่านี้ผมเริ่มรู้จักออริสต้าจากอินเทอร์เน็ต3กล่องก็หายพอกล่องที่3เหลือเม็ดสุดท้ายฝ้าผมมันเริ่มจางลงนะครับตอนนี้ผมทานกล่องที่4แล้วครับ ลองดูรีวิวของผมใต้คลิปนี้นะถ้าไม่ได้ใช้จริงผมไม่กล้ามายืนยันแน่นอนครับ ผมเริ่มเป็นฝ้าตั้งแต่อายุ38ด้วยความเป็นผู้ชายก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเล็กอย่าง งานที่ผมทำ ก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องโดนแดดยิ่งนานวันฝ้าก็ยิ่งกว้างขึ้นหนักขึ้นทำยังไงก็ไม่หายใครว่าอะไรดีก็หามาใช้หมด ทั้งทาครีมกินยา ทำทุกอย่างแรกๆก็ดีขึ้นแต่ผ่านไปสักพัก ฝ้าก็กลับมาใหม่ กว้างยิ่งกว่าเดิมพอส่องกระจกดูแล้วอะหน้ากูไม่เหมือนง้อดำๆปื้นๆ กูอยากหล่อ ถ้าหน้าไม่มีฝ้าไม่ดำชีวิตกูคงจะดีกว่านี้ผมเริ่มรู้จักออริสต้าจากอินเทอร์เน็ตเห็นคุณเต่าสโรชาในโฆษณาเขาบอก3กล่องก็หาย เอาวะตัดสินใจเริ่มกินกล่องแรก ดีขึ้นเลยครับ แต่พอหมดกล่องที่2ผมว่ามันเฉยๆแต่ผมซื้อมา3กล่องพอกล่องที่3เหลือเม็ดสุดท้ายฝ้าผมมันเริ่มจางลงนะครับ ตอนนี้ผมทานกล่องที่4แล้วครับ ลองดูรีวิวของผมใต้คลิปนี้นะ จะเห็นว่าผมเป็นเยอะมาก ถ้าไม่ได้ใช้จริงผมไม่กล้ามายืนยันแน่นอนครับ ตอนนี้จากเงาะป่าถอดรูปมาเป็นสังทองแล้วครับ ออริสต้า ฝ้ากระจางหายท้าพิสูจน์ ผมลองแล้วคุณละครับ พร้อมจะลองหรือยัง